ครับมโนกนขกครับ มาต่อครับสะพานมิตรภาพไทยลาว ถึงแม่น้ำโขงครับ ข้างล่างก็จะมี ครัวปลาผงปลาเผาครับ อันนี้คนลาวก็เริ่มทยอยเข้ามาบ้านเรา มาเที่ยว มีทางรถไฟครับตรงกลาง ริมโขงครับก็จะมีปลูกผักปลูก พืช เกษตร น่าจะเกือบ2 กิโลครับความกว้างของแม่น้ำโขงครับ อันนี้คือฝั่ง ของไทยครับหนองคายตรงข้ามกับ กรุงเวียงจันทร์ของประเทศลาว รถส่งสินค้าจากไทยก็ไปเรื่อยๆ ก็ทำมาหากินกันครับเปิดเป็น AEC คือเศรษฐกิจอาเซียนครับ10 ประเทศร่วมกัน ก็ ยัง ไม่เห็นอนาคตประเทศไทยแล้วครับ ยังทะเลาะกันไม่เลิก ทั้งที่ต่างประเทศนี่เขา ไม่มีทะเลาะกัน ทำมาหากินกัน สงสารประเทศไทยครับยังทะเลาะกัน ก็ฝากท่านผู้ชมคิดตามครับ ว่าบ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้เป็น พี่ใหญ่ของอาเซียนแล้ว เราทำไมยัง มีปัญหาอะไรไม่แล้วไม่เลิกต่อกัน มันเพราะอะไรครับ รถส่งสินค้าไปไม่ขาดสาย ดูครับแม่น้ำ สายเลือดของไทยและลาวครับ แม่น้ำโขงครับ ที่เขา ว่ามีพญานาคนะ บั้งไฟพญานาคก็มีทุกปี เดี๋ยววันหน้าผมพามาชมครับบั้งไฟพญานาค วันนี้ก็ชม การส่งออกไปมาหาสู่กันไปก่อน บ้านพี่เมืองน้องครับไทยกับเรา ประเทศเราปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ครับสาธารณรัฐ แต่ผมไม่เห็นเขาตีกันฆ่ากันเลย บ้านเมืองเขาสงบสุข วันนี้วันพฤหัสครับคนไม่ค่อยเยอะครับก็เลยเงียบๆหน่อย มโนก็เลยมาจัดให้ สงสารประเทศไทยครับ ผมไม่รู้ว่า เมื่อไหร่มันจะสงบสักทีกลับมาเป็นสยามเมืองยิ้มเหมือนเดิม เพราะว่าเห็นแต่ ยั่วยุปลุกปั่น สร้างความเกลียดชัง ไม่อยากบอกครับใครผิดใครถูกก็พิจารณาเอาเองครับโตๆแล้วครับ โอเคครับหอมปากหอมคอครับมโหนกนขครับ เรารักประเทศนี้ครับ อยากให้ประเทศนี้กลับมาสงบสุขเหมือนเดิมครับ สลามอะลัยกุมสวัสดีครับ